สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะวิธีสอนที่ดี คือวิธีที่ครูสอนได้นะ ครูม.ต้นก็สอนได้นะครูม.ปลายก็สอนได้ ครูในระดับอุดมศึกษาก็สอนได้นะสำหรับปัญหาข้อนี้ นะกำหนดให้นะ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ให้หาค่ามากสุดของนะ x คูณ y คูณ z วิธีที่หนึ่งนะสำหรับนักเรียนม.ต้นนะจากเงื่อนไขเดียวกันเนี่ยนะ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับหนึ่งให้หาค่ามากสุดของผลคูณ x y z นะ W O L G ก็หมายถึงโดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไป เราสามารถสมมุติให้นะ x มีค่าระหว่างศูนย์กับหนึ่ง y มีค่าระหว่างศูนย์กับหนึ่ง z มีค่าระหว่างศูนย์กับหนึ่งนะด้วยเหตุผลว่านะถ้า x เป็นศูนย์ผลคูณตัวนี้ก็ศูนย์ไป นะ หรือกรณีที่ x เป็นหนึ่งถ้า x เป็นหนึ่งขึ้นมาก็ y ก็ต้องศูนย์ z ก็ต้องศูนย์ นะ เราก็สนใจกรณีที่ x y z มีค่าระหว่างศูนย์กับหนึ่งเท่านั้น ต่อไปนะให้ z ศูนย์มีค่าระหว่างศูนย์กับหนึ่งนะแทนค่า z เป็น z ศูนย์ไปแล้วนะ พอย้ายข้างมาความหมายตัวนี้ก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ หนึ่งลบ z ศูนย์กำลังสอง ใช้ความรู้นะในคลิปหมายเลขแปดร้อยสิบเจ็ด วิธีสอนที่ดีคือวิธีที่ครูสอนได้ นะค่ามากสุดของผลคูณ x y นะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งนะ ลบ z ศูนย์กำลังสองส่วนสอง เกิดตอนไหนนะเกิดตอนที่ x และ y มีค่าเท่ากันนะเท่ากับ square root หนึ่งลบ z ศูนย์กำลังสองทั้งหมดหารด้วย root สอง นะก็อย่าลืมนะไปดูว่า พิสูจน์ยังไงโดยดูในคลิปหมายเลขแปดร้อยสิบเจ็ด ในทำนองเดียวกันนะให้ y ศูนย์มีค่าระหว่างศูนย์กับหนึ่งนี่เป็นตัวเลขแล้ว เราก็มองว่า x เป็นตัวแปร z เป็นตัวแปรนะ x คูณ z มากสุดเกิดตอนไหนเกิดตอนที่ x z มีค่าเท่ากันนะและเท่ากับ square root หนึ่งลบ y ศูนย์กำลังสองหารด้วย root สองนะ หรือนะ พอให้ x ศูนย์เป็นตัวเลขระหว่างศูนย์กับหนึ่งนะค่ามากสุดของ y z ก็มีค่าเท่ากับนะ หนึ่งลบ x ศูนย์กำลังสองส่วนสองนะเกิดตอนไหนนะเกิดตอนที่ y z มีค่าเท่ากัน นะจากสามกรณีข้างต้นนะ ผลคูณของ x y z จะมีค่ามากสุด นะเกิดตอนที่ x y z ต้องมีค่าเท่ากันนั่นคือหนึ่งส่วนรูทสาม นะเพราะฉะนั้น x y z มีค่ามากสุดเท่ากับหนึ่งส่วนสามรูทสามเกิดตอนที่ x y z เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสาม คำแนะนำข้อที่สองเนี่ยใช้ความรู้มต้นมปลายระดับอุดมศึกษาก็ได้นะ อ้างใช้อสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตกำหนด x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ให้หาค่าสูงสุดของ x คูณ y คูณ z โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปนะ ให้ x y z มากกว่าศูนย์ นะโดยอสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตนะ รากที่สามของผลคูณนะ x กำลังสอง y กำลังสอง z กำลังสอง ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองหารด้วยสาม ด้านนี้คือค่าเฉลี่ยเลขาคณิต ด้านนี้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะแต่ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองมีค่าเป็นหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นจัดรูปแล้วนะ ยกกำลัง นะ แล้วก็ยกกำลังสามส่วนสองอีกครั้งหนึ่ง แปลว่าผลคูณ x y z น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งส่วนสามรูทสามนะเงื่อนไขเท่ากับเป็นจริงเมื่อไหร่เป็นจริงเกิดตอนที่นะ x y z มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสาม พันโดยอ้างใช้นะอสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิต ความรู้นักเรียนมต้นมปลายก็สามารถพิสูจน์ได้ว่า x y z มีค่ามากสุดเท่ากับ หนึ่งส่วนสามรูทสามเกิดตอนที่ x y z มีค่าเท่ากันและเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสาม นะสนใจข้อพิสูจน์แบบง่ายๆของอสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตก็ไปดูคลิปหมายเลข หกร้อยยี่สิบแปด นะ วิธีสอนที่ดีคือวิธีที่ครูสอนได้นะคำแนะนำข้อที่สาม เงื่อนไขเหมือนเดิมนะ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับหนึ่ง โดยความหมายเลขาคณิตวิเคราะห์ก็หมายถึงจุดต่างๆบนพื้นผิวทรงกลมรัศมีหนึ่ง จุดศูนย์กลางศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ให้หาค่ามากสุดของ x คูณ y คูณ z นะ โดยความหมายของเลขาคณิตวิเคราะห์นะ คำว่ากราฟก็คือนี่คือสมการพื้นผิวทรงกลมนะ คำว่าเลขาคณิตวิเคราะห์ก็หมายถึงว่านะคำว่าค่ามากสุดของ x y z นั้นน่ะเราก็มองว่า x y z เป็นค่าคงตัวมากสุดเกิดตอนไหนนะ คำว่า x y z คูณกันเท่ากับค่าคงตัวนั้นน่ะความหมายทางเลขาคณิตวิเคราะห์ก็หมายถึง พื้นผิวในสามมิติ นะพื้นผิวเนี้ยนะบางครั้งอาจจะตัดพื้นผิวสีเขียว บางครั้งก็สัมผัสโดยการเพิ่มลดค่า k เพราะฉะนั้น k มากสุดที่ทำให้พื้นผิวนะสีน้ำตาลนี้สัมผัสกับพื้นผิวทรงกลมสีเขียว นี่เราจะหากันแล้วนะ ก็ใช้ความรู้กราฟเห็นไหมทรงกลมสีเขียว เลขาคณิตวิเคราะห์ นะก็พื้นผิวในสามมิตินะอ้างอิงโดยเลขาคณิตวิเคราะห์ต่อไปเราจะจะใช้แคลคูลัสกันละ ต่อไปเราจะใช้ความรู้แคลคูลัสในการหาค่า k นะหรือว่าค่ามากสุดของผลคูณ x y z ให้ A เป็นจุดกำเนิดนะ B เป็นจุดบนพื้นผิวนะ อนุพันธ์ย่อยนะของ x y z ลบ k ดิฟเทียบกับ x นะ อนุพันธ์ย่อยนะของ x y z ลบ k ดิฟเทียบกับ y อนุพันธ์ย่อยของตัวนี้ดิฟเทียบกับ z นะ ตัวนี้ดิฟเทียบกับ x ก็เหลือ y z นะตัวนี้ดิฟเทียบกับ y ก็เหลือ x z ตัวนี้ดิฟเทียบกับ z ก็เหลือ x y เนี่ย อนุพันธ์ย่อยในที่นี้เนี่ยนะก็คือ เวกเตอร์นะแนวฉากของระนาบสัมผัสพื้นผิวตัวนี้ อันนี้ก็อ้างความรู้แคลคูลัสนะ เวกเตอร์นะ เอ บี ก็คือออกจาก A ไปที่ B นะ ทั้งคำว่าระนาบสัมผัสนั้นนะนะก็เกิดตอนที่นะ รัศมีตั้งฉากกับระนาบสัมผัส นะแต่เวกเตอร์แนวฉากของระนาบสัมผัสมันคือตัวนี้เนี่ยนะ ก็แปลว่าเวกเตอร์สองตัวนี้ต้องขนานกัน ขนานกันก็แปลว่าอัตราส่วนต้องเท่ากัน x ส่วน y z y ส่วน x z z ส่วน x y ต้องเท่ากัน นะพอเท่ากันก็แก้สมการได้เป็น x เท่ากับ y เท่ากับ z เนี่ย จากสองเงื่อนไขนี้นะก็แปลว่า x y z ต้องมีค่าเป็นหนึ่งส่วนรูทสาม นะเพราะฉะนั้นผลคูณก็ออกมาเป็นหนึ่งส่วนสามรูทสาม เพราะฉะนั้นโดยใช้นะกราฟเลขาคณิตวิเคราะห์กับแคลคูลัสค่ามากสุดของผลคูณ x y z ก็คือหนึ่งส่วนสามรูทสาม ต่อไปเป็นวิธีที่สี่นะการหาค่าสูงสุด นะหรือต่ำสุดโดยใช้วิธีตัวคูณลากรานจ์ นะขั้นตอนการทำงานนั้นนะไปดูที่คลิปหมายเลข สี่ร้อยห้าสิบแปด มีหลายตอนนะตอนที่หนึ่งก็คือการหาค่าสูงสุดและหรือต่ำสุด นะโดยวิธีตัวคูณลากรานจ์อันนี้ก็เป็นเนื้อหาวิชาแคลคูลัสระดับอุดมศึกษา กำหนดให้ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับหนึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นเงื่อนไขนะ จงหาค่ามากสุดของผลคูณ x y z อันนี้คือฟังก์ชันที่เราต้องการหาค่ามากสุด โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปนะ เราสามารถสมมุติให้ x y z มีค่าระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง นะ ตัวอย่างเช่นนะถ้าเกิด x เป็น ศูนย์ ผลคูณ x y z ก็ ศูนย์ ไปนะ หรือกรณีที่ y เป็น หนึ่ง นะถ้า y เป็น หนึ่ง ของที่เหลือก็ต้อง ศูนย์ หมดเลยก็แปลผลคูณเป็น ศูนย์ อีก นะเพราะเราสนใจกรณีที่ x y หรือ z มีค่าระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง ฟังก์ชันที่ต้องการหาค่ามากสุดเราให้เป็น f x y z นะเงื่อนไขนั้นนะย้ายข้างมาให้ด้านใดด้านหนึ่งเป็น ศูนย์ แล้วตัวนั้นเรียกว่าฟังก์ชัน g x y z การหาค่าสูงสุดโดยใช้วิธีตัวคูณลากรานจ์เราจะสร้างฟังก์ชัน L นะเป็น f บวก lambda g หาอนุพันธ์นะ L diff เทียบกับ x หาอนุพันธ์ L diff เทียบกับ y หาอนุพันธ์ L diff เทียบกับ z นะ พอหาอนุพันธ์ได้แล้วนะจัดรูปเห็นไหม lambda มีค่าเท่ากัน ตัวนี้เนี่ยนะจะไปสอดคล้องกับวิธีที่สามเมื่อกี้นี้คล้ายๆกับว่า นะเวกเตอร์ขนานกันความชันมีค่าเท่ากันนะ จากเงื่อนไขนี้นะแก้สมการแล้วได้ y เท่ากับ x ในทำนองเดียวกันจับคู่ใหม่นะเดี๋ยวก็จะได้นะ x y z ทั้งสามตัวต้องมีค่าเท่ากัน นะแต่ด้วยเงื่อนไขว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองมีค่าเป็นหนึ่งแปลว่า สามตัวเท่ากันก็ต้องเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสาม นะเพราะฉะนั้นนะ x y z นะผลคูณก็เป็นหนึ่งส่วนสามรูทสาม นะ โดยวิธีตัวคูณลากรานจ์นะ ตัวนี้เป็นค่าสูงสุดหรือ ต่ำสุด นะพอเราตรวจสอบแล้วเนี่ยนะพบว่าโดยเงื่อนไขเนี่ยนะ หนึ่งส่วนนะรูทสิบสี่ สองส่วนรูทสิบสี่ สามส่วนรูทสิบสี่นะ ผลบวกตัวนี้ยกกำลังสองนะออกมาเป็นหนึ่งเหมือนกันแต่ค่าฟังก์ชันณจุดนี้เนี่ย มันน้อยกว่า หนึ่งส่วนสามรูทสามนะแปลว่า หนึ่งส่วนสามรูทสาม นะไม่ใช่ค่าต่ำสุดแล้วล่ะมันต้องเป็นค่ามากสุด นะพันโดยวิธีตัวคูณลากรานจ์นะ x คูณ y คูณ z มีค่ามากสุดเท่ากับหนึ่งส่วนสามรูทสามเกิดตอนที่ x y z มีค่าเท่ากัน ตัวอย่างประยุกต์ใช้งานกันสักหนึ่งข้อนะ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับสิบหก A นะมีพิกัดเป็น x y z นะ ให้ให้หาค่ามากสุดของปริมาตรนะ หมายถึงว่า A เป็นจุดบนพื้นผิว ทรงกลมรัศมีสี่ใช่ไหม เรามีทรงกลมรัศมีสี่ A พิกัดเป็น x y z นะ ปริมาตรนะ x คูณ y คูณ z เราก็มองนี้เป็นกล่องนะ สิบหก ย้ายข้างมาด้านนี้ก็เป็น x กำลังสอง x ส่วนสี่กำลังสองบวก y ส่วนสี่กำลังสองบวก z ส่วนสี่กำลังสองเท่ากับหนึ่ง นะ v เท่ากับ x คูณ y คูณ z นะจัดรูปเป็นตัวนี้ โดยการเปลี่ยนตัวแปรนะให้ u ตัวเล็ก x ส่วนสี่ v ตัวเล็ก y ส่วนสี่ w ตัวเล็ก z ส่วนสี่ก็ได้เงื่อนไข u กำลังสองบวก v กำลังสองบวก w กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ผลคูณนะ u v w มากสุด ก็อ้างนะทั้งสี่วิธีข้างต้นนั่นแหละ มากสุดเท่ากับหนึ่งส่วนสามรูทสามเกิดตอนที่ทั้งสามตัวนี้มีค่าเท่ากันเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสาม นะเพราะฉะนั้นหกสิบสี่คูณ u v w ก็มีค่าเท่านี้ นะก็แปลว่าค่ามากสุดของ x y z คือหกสิบสี่ส่วนสามรูทสาม เกิดตอนไหนเกิดตอนที่ x ส่วนสี่ y ส่วนสี่ z ส่วนสี่เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสามนะ สรุปแล้วนะถ้า A เป็นจุดบนพื้นผิว ทรงกลมรัศมีสี่นะแล้วมาสร้างกล่องนะ ปริมาตรของกล่องใบนี้เนี่ยจะมีค่ามากสุดเท่ากับ หกสิบสี่ส่วนสามรูทสาม เกิดตอนไหนเกิดตอนที่ x y z มีค่าเท่ากันเท่ากับ สี่ส่วนรูทสาม นะ จากตัวอย่างข้างต้นนะมาตั้งเป็นทฤษฎีไว้อ้างใช้งานกันเลยนะ x กำลังสองส่วน a กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน b กำลังสองบวก z กำลังสองส่วน c กำลังสองเท่ากับหนึ่ง สนใจกรณี x y z เป็นเลขบวกนะ ผลคูณ x y z นะมากสุดเท่ากับ a b c ส่วนสามรูทสามเกิดตอนไหนนะเกิดตอนที่ x เท่ากับ a ส่วนรูทสาม y เท่ากับ b ส่วนรูทสาม z เท่ากับ c ส่วนรูทสามนะ โดยการเปลี่ยนตัวแปรในข้อพิสูจน์สั้นๆนะ ให้ u คือ x ส่วน a v คือ y ส่วน b w คือ z ส่วน c พอเปลี่ยนตัวแปรอย่างนี้แล้วนะย้อนกลับไปแทนค่าสมการนี้ก็จะได้ว่า u กำลังสองบวก v กำลังสองบวก w กำลังสองเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นผลคูณนะ u v w มากสุดก็เลยมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสามรูทสามเกิดตอนไหนเกิดตอนที่ทั้งสามตัวนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนรูทสาม นะแล้วก็แทนค่า u v w ออกมาเป็น x y z คูณกัน หารด้วย a b c ต่อไปก็เอา a b c ย้ายค่ามาคูณด้านนี้นะ สรุปแล้วนะ x y z คูณกันมีค่ามากสุดเท่ากับ a b c ส่วนสามรูทสาม เกิดตอนไหนเกิดตอนที่ x เท่ากับ a ส่วนรูทสาม y เท่ากับ b ส่วนรูทสาม z เท่ากับ c ส่วนรูทสาม นะเนื้อหาในคลิปนี้นะ โดยชื่อก็คือ วิธีสอนที่ดีคือวิธีที่ครูสอนได้นะ ครูมอต้นก็ใช้วิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองนะ ครูมปลายก็สามารถใช้วิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองได้นะ แต่ระดับอุดมศึกษาก็ เลือกใช้ตามความเหมาะสม นะพบกับสาระน่ารู้แบบนี้ได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ